สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชชาภานันทเศรษฐ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการในวันนี้ค่ะ รายการที่ทุกท่านรับชมขณะนี้ เป็นการแพร่ภาพโทรทัศน์วงจรปิดของโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย ในรายการกิจกรรมหน้าเสาธงค่ะ รายการช่วงต่อไปนี้เป็นข่าวฝากแจ้งจากฝ่ายต่างๆ มีดังนี้ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แนะประชาชนในพื้นที่น้ำท่วม หากพบผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรือต้องการความช่วยเหลือสามารถแจ้งได้ที่ หนึ่งหนึ่งหกเก้า จากการที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านวิทยาบูรณสิริได้ลงพื้นที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในช่วงที่ผ่านมา พบว่ายังมีหลายพื้นที่ที่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐไปไม่ทั่วถึง โดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้พิการ โดยได้แนะประชาชนที่พบเจอผู้ป่วย ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ สามารถแจ้งได้ที่ หนึ่งหนึ่งหกเก้า เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยตลอดเวลา
ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย เราได้คำนึงถึงนะครับ สี่ด้านโดยเฉพาะกลุ่มนะบุคคลก็คือผู้สูงอายุ นะแล้วก็ผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะผู้พิการ นะแล้วก็เรื่องของผู้ที่เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโดยเฉพาะเรื่องเบาหวานความดัน โรคไตอะไรต่างๆที่ต้องไปพบนะหมอหรือพบแพทย์เป็นประจำแต่ตรงนี้นะครับว่าช่วงนี้เขาจะไม่สามารถที่จะต้องเดินทาง ไปพบกับหมอหรือแพทย์เนี่ย ได้ได้โดยสะดวกนะครับเนื่องจากมีระดับน้ำที่ค่อนข้างขึ้นสูงนะและบ้านส่วนใหญ่ก็จะอยู่ริมแม่น้ำเนี่ย ผมเองในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ย้ำบุคลากรตั้งแต่ปลัดนะครับแล้วก็ระดับสาธารณสุขจังหวัดนะครับระดับโรงพยาบาลรวมไปถึงรพสตหรืออนามัยที่พวกเรารู้จักเนี่ย ให้เขาเข้าไปคอยสอดส่องดูแลโดยใช้เครือข่ายกับภาคอสมเข้ามามีส่วนร่วมอย่างน้อยนะครับถามว่าผมจะฝากอะไรกับพี่น้องประชาชนนะฮะก็ส่วนนี้นะครับผมก็เรียนพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเนี่ย หนึ่งก็คือถ้าเราไม่สามารถที่ติดต่อใครได้เนี่ยนะกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดีอสมก็ดีเนี่ยจะเป็นตัวประสานนะครับหรือเรามีหน่วยที่ดูแลเรื่องอุบัติภัยนะเป็นแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยอย่างนี้หนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับสายด่วนเนี่ยก็สามารถแจ้งได้นะครับย้ำนะครับหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะก็สามารถที่จะเรียกหรือให้เขาเข้าไปช่วยในกรณีที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากภัยพิบัตินะฮะ
ประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดงานสานสัมพันธ์สื่อมวลชนครั้งที่สี่ เพื่อรับทราบนโยบายของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ร้านอาหารครัวเกาะเรียน อำเภอพระนครศรีอยุธยา ท่านดอกเตอรทวี นริศสิริกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในการกล่าวต้อนรับสื่อมวลชนแขนงต่างๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่เดินทางมาร่วมงานสานสัมพันธ์สื่อมวลชน และรับทราบนโยบายของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีท่านนิตยาหิรัญประดิษฐ์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้การต้อนรับ บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น ซึ่งการจัดงานสานสัมพันธ์สื่อมวลชนในครั้งนี้ เพื่อให้สื่อมวลชนได้รับทราบนโยบายต่างๆของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเฉพาะสถานการณ์น้ำท่วมในปัจจุบัน เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข่าวสาร ทั้งการช่วยเหลือและเยียวยา จากทางหน่วยงานราชการ รวมไปถึงการเตือนภัย ประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมให้มีการระมัดระวังภัยในด้านต่างๆ ซึ่งประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ฝากถึงการให้ความรู้นักเรียนโรงเรียนวิทยาวิทยาลัย ถึงการดูแลสุขภาพในช่วงน้ำท่วม และรู้วิธีป้องกันโรคที่มากับน้ำอีกด้วย อาจารย์ควบคุมดูแลการแข่งขันนาตะมวยไทยเผยในปีนี้ นักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันมีการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่อง ที่บริเวณหอประชุมอาคารอเนกประสงค์ ท่านรองผู้อำนวยการมานิตแถบทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการ เป็นประธานต้อนรับนักกีฬาจาก สิบหก จังหวัด ที่เดินทางมาร่วมการแข่งขันนาตะมวยไทย โดยมีอาจารย์ชนานาถธนทัศน์นันทโชติเป็นผู้ควบคุมดูแลการแข่งขัน ซึ่งอาจารย์ชนานาถกล่าวว่า จากการได้ชมการแข่งขันนาตะมวยไทยในประถมศึกษาในปีนี้ ทุกโรงเรียนที่เข้าแข่งขัน มีพัฒนาการที่สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้เราก็นำภาพของน้องๆที่เป็นตัวแทนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาให้ชมบางส่วนค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
อย่างนี้
ที่อยู่บ้านเจ๊มันดื้อยาอีคิดยิ่งก็ยิ่งแค้น โอ้ลุงเทามีอีกไหมฉันขออีกสองแกลลอนเลย
สองแกลลอน
ให้มันรู้กันไปว่าระหว่างเจ๊เกียวกับยุงเนี่ยใครมันจะถูกกำจัดก่อนค่ะ ผู้ใหญ่
ดีแล้วครับเจ๊เกียวที่เจ๊เกียวเนี่ยนะรู้จักกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงแต่คนหลายๆคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมักจะใช้สารเคมีหรือไม่งั้นก็ใช้สเปรย์กำจัดแมลงเนี่ยแต่รู้ไหมครับว่าเมื่อยุงเหล่านี้โดนสารเคมีเข้าไปมันจะไปพัฒนาและก็ต่อต้านยา
ตายแล้วแล้วทีนี้เราจะทำไงกันดีล่ะคะผู้ใหญ่คะ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับเขาได้ออกมาแนะนำประชาชนครับถึงวิธีการป้องกันไม่ให้ยุงเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันได้
ไม่ต้องห่วงนะครับ ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ มีวิธีการกำจัดยุงคือ การใช้ผงซักฟอก โดยผสมผงซักฟอก หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ สอง ลิตร อาจใช้สบู่ละลายน้ำ หรือน้ำยาล้างจานละลายน้ำก็ได้นะครับ แล้วนำไปฉีดพ่นเพื่อกำจัดยุงได้นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ประหยัดปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูง
ดีจังเลยอะ
เราควรที่จะกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายต่างๆหรือว่าใช้มอสแท็บซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์กำจัดลูกน้ำยุงที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยคิดค้นขึ้นมาเอามาใส่ในโอ่งสามารถกำจัดลูกน้ำยุงลายได้นานถึงหนึ่งเดือนเลยนะครับ
อ้าวเจ๊เกียวจะไปไหนอ่ะ
ก็จะไปกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขสิจะพลาดได้ยังไงใช่ไหม
ใช่ดีเดี๋ยวไปด้วย
อ่ะไปเลยอย่าเดี๋ยวเลยกว่าไปเลย